สวัสดีครับ วันนี้วันหยุด ซื้อกุ้งมานึ่งไซส์ใหญ่มาก โลเท่าไหร่โล ห้าร้อยแปดสิบ ไปซื้อตรงบางขุนเทียน
แล้วแต่ไซส์นะ
แถวเทียนทะเลครับ แล้วแต่ไซส์
แล้วแต่ไซส์นะ
ที่ นี่เหลือแค่ไซส์นี้ กำลังจะสุกแล้ว เดี๋ยวตอนสุกเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวดูกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ วันหยุดครับนี่ก็นึ่งสุกแล้ว ข้าว มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเวลาเดียวกัน วันหยุดไม่ได้ไปไหนไปหาซื้อกุ้งมาทำกิน แล้วก็มีกับข้าวก็มี ผัดหมูใส่คะน้า แล้วก็มีมะม่วงที่เอามาจากบ้านน้า แล้วก็มีส้มตำ ตำป่าร้านเจ๊ยาย่า มีตำป่าแล้วก็มีตำกุ้งสุก ตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่มากๆเลยกุ้ง ครับมากินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ